พาคุณผู้ชมไปดูอินฟลูเอนเซอร์ของไต้หวันกันหน่อย หลังจากที่เขามีการเดินทางไปเที่ยวที่กัมพูชา
อืม
และเขามีลักษณะของการไลฟ์สดนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการพูดคุยกับคนในไลฟ์บอกว่าเขาเนี่ยไปเจอตึกร้างตึกหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นตึกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาเลยมีการเดินเข้าไปสำรวจสุดท้ายในภาพที่มีการไลฟ์ออกมาเนี่ยเขานะฮะมีการถูกทำร้ายและยังไม่สามารถติดต่อด้วยลองดูคลิปนี้ที่เกิดขึ้นกันหน่อยฮะ
靠北，哎，我操！松动，松动，对不起，松动。
นี่ฮะคุณผู้ชมครับคือคลิปนี้เป็นคลิปที่กำลังดังในโลกโซเชียลของไต้หวันและกัมพูชาเลยนะฮะหลังจากที่อินฟลูเอนเซอร์คนนี้เนี่ยมีการเข้าไปลักษณะของเป็นตึกร้าง
ค่ะ
แล้วก็มีการไลฟ์สดแบบนี้เลยเขาอ้างบอกว่าตึกนี้เนี่ยเป็นตึกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีการทำงานหลอกลวงคนอื่นอยู่แบบนี้แล้วในตึกนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมครับตอนที่เขากำลังจะเดินลงมาเหมือนเห็นคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มีลักษณะการแต่งกายคล้ายๆกับทหารมีการเข้าไปสำรวจตามจุดต่างๆของตึกร้างแห่งนี้พาเดินเข้าไปดูบอกว่ามีคราบเลือดตามห้องต่างๆจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเขาพยายามที่จะเดินลงมาแล้วไปเจอกับกลุ่มชายกลุ่มหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมนี่คือคราบที่เขาบอกเป็นลักษณะเหมือนเป็นคราบอะไรบางอย่างเป็นฝ่ามือแล้วก็จะมีจุดหนึ่งที่เขามีการชี้เนี่ยลักษณะของเหมือนเป็นคราบเลือดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชม
อืม อืม ฝ่ามือ อา อา แดง ๆ แบบเนี้ยค่ะ
เออเนี่ยตามตามเสาต่างๆแบบเนี้ยมีอยู่หลายเสาเลยคุณผู้ชมมีคราบแบบนี้จนกระทั่งเขาเนี่ยกำลังจะเดินลงจากตึกลงมาเป็นคลิปที่เราเปิดดูแบบนี้และสุดท้ายเหมือนโดนรุมทำร้ายเป็นภาพจังหวะที่เขาเนี่ยล้มลงไปแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนว่าเขาบาดเจ็บและนี่คือภาพสุดท้ายของคลิปนี้เป็นลักษณะของผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนแต่งกายคล้ายกับทหารมีการหยิบภาพนี้แล้วก็ตัดภาพออกไปและไม่มีใครติดต่ออินฟลูเอนเซอร์ชาวไต้หวันคนนี้ได้เลยโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวันที่ประมาณ
อืม
สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับอินฟลูเอนเซอร์คนนี้ที่มีการพูดบอกว่าเขาเนี่ยมาที่กัมพูชาแห่งนี้แล้วก็กะว่าจะไปเที่ยวสุดท้ายเขายอมเสี่ยงชีวิตของตัวเองหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเนี่ยคุณผู้ชมสุดท้ายมีคลิปอีกคลิปหนึ่งเผยแพร่ออกมานะฮะเป็นคลิปที่เขาเองเนี่ยเหมือนลักษณะของการหนีตายวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ประมาณบ่ายสองโมงเนี่ยคุณผู้ชมครับสภาพนี่คือมีร่องรอยบาดแผล
แล้วดูเสื้อขาดวิ่นเลย
เออและที่คอเหมือนมีร่องรอยของเชือกด้วยนะฮะ
ค่ะ
รอยแดงแบบนี้แล้วก็วิ่งหนีหนีตายออกมาแบบนี้เสื้อขาดตุดด้วยและเขายืนยันว่าตอนนี้เนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่ด้วยและก็ร้องไห้ไปแอบอยู่ข้างตึกตึกหนึ่งลักษณะคือเหมือนมองแอบมองอยู่ตลอดเวลาเลยว่ามีคนตามเข้ามาหรือเปล่าและคลิปนี้เนี่ยมันก็ตัดจบไปนะฮะ
อืม
โดยที่ไม่รู้ด้วยว่าสุดท้ายเขาเป็นยังไง
ใช่ ขณะที่ครอบครัวเองก็พยายามติดต่อนะคะ ครอบครัวก็มาไลฟ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ โดยในมุมภรรยาก็บอกเลยว่าขอความช่วยเหลือหน่อยทั้งทางการของกัมพูชา แล้วก็ไต้หวันเองออกมาเรียกร้องเลยว่าตรวจสอบหน่อยว่าสุดท้ายผู้ชายคนนี้ปลอดภัยหรือเปล่า
ครับ
และคลิปนี้เป็นคลิปจริงไหม
อืม
ขณะที่ในมุมของคนที่ดูคลิปก็บอกเลยนะคะ ถ้าเป็นคลิปจริงอ่ะต้องให้การช่วยเหลือ
ใช่ฮะ
ก็ขอภาวนาให้ปลอดภัยแต่ถ้าเป็นการสร้างคอนเทนต์
ครับ เออ
อันนี้คนก็บอกว่าเอาผิดนะ เพราะว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของประเทศเขา
ใช่ เพราะว่าชาวกัมพูชาออกมาเรียกร้องเลยบอกว่าถ้าเป็นคอนเทนต์จริงเนี่ยอันนี้จะต้องมีการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการทางกฎหมายเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม
แน่นอนส่งผลกระทบต่อประเทศของเขาอยู่แล้วนะฮะ
ภาพลักษณ์ของประเทศเขาก็จะเสียด้วยนะคะ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อไปนะสุดท้ายแล้วเป็นคอนเทนต์หรือว่าเป็นเรื่องจริงครับ